ใครจะไปคิดเนาะแม่ว่าปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วอะเราจะสามารถนอนปั๊มนมได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่มากลับมาเจอกับแม่หยกอีกแล้วนะ วันนี้กลับมาอยู่ในซีรีส์การรีวิวเครื่องปั๊มนมอีกรอบหนึ่งแล้ว เพราะอะไร เพราะวันนี้เนี่ยกำลังนะคะ ต้องบอกว่าจะมีน้องออกมาอีกหนึ่งคนแล้ว ไม่น่าเชื่อเลยว่านวัตกรรมการปั๊มนมเนี่ยผ่านไปแล้ว สาม ปีจากมิวนิกเนี่ย คือโอ้โหนวัตกรรมไปไกลมากจนแบบร้องกรี๊ดเลยนะคะ เจอตัวนี้มาแล้วก็เลยแบบไปตำมาแล้วเรียบร้อย นั่นก็คือเครื่องปั๊มนมของแบรนด์ Attitude Mom นั่นเองรุ่น Sleep Well เดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ คือวันนี้ต้องบอกก่อนว่าจะมา unbox ให้ดูคร่าวๆก่อน เพราะว่าในฐานะที่ตอนนี้เป็นคุณแม่ท้องอยู่ก็เลยอาจจะยังแบบรีวิวได้ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นว่าใช้ออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าต้องบอกตามตรงค่ะแม่ๆทุกคนคือจะบอกว่าอย่างนี้ เห็นแล้วก็คือต้องรีบสั่งจองแบบด่วนมากๆๆๆเลยไม่คิดว่าแบบว่า แต่ก่อนที่เราจะต้องตื่นมาปั๊มนมเนาะทุกสามทุ่มเที่ยงคืนตีสามหกโมงเช้าเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่ทรมานและวัดใจมากเลยกับเส้นทางนมแม่ของเราถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยปีนี้เนี่ยโอ้โหพิเศษมากแล้วก็ล้ำมากมาแล้วกับเครื่องตัวนี้นะ เดี๋ยวแม่หยกจะแอบมา unbox ให้ดูนิดนึงละกันว่าเครื่องของเขาเนี่ยเป็นยังไงเนาะแล้วก็ใช้งานยังไงได้บ้างนะคะอ่ะเปิดกล่องกันเลยดีกว่าตื่นเต้นมากเลยคุณผู้ชมสั่งมาแล้วก็คือมาถึงปั๊บรีบแกะรีบชาร์จอย่างไวนะคะ นี่เลยหน้าตาเครื่องของเขาจะเป็นแบบนี้นะแม่แม่จ๋าก็คือว่าจะเป็นเครื่องปั๊มนมแบบไร้สายก็คือมีมอเตอร์เนี่ยอยู่ที่ตัวเครื่องเลยเรียบร้อย เราก็คือสามารถใส่แบบนี้ได้ เนี่ย เราก็คือใส่แล้วก็นอนปั๊มได้เลย เอนประมาณนี้ก็ได้หรือว่าจะนอนราบไปแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยก็คือได้ นอนหงายได้นอนตะแคงได้เห็น ad เขาแล้วคือแบบโอ๊ยตายแล้วอยากได้มากนะคะ ก็เลยไปจัดมานะตัวนี้คือจะต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าสำหรับตัวนี้เองเนี่ยคือระบบมอเตอร์ของเขาจะเป็นแบบ Double Micro Air Pump นั่นเองก็คือจะสามารถมีแรงดูดได้เนี่ยอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบมิลลิเมตรประหลอดเลยค่ะ แล้วก็ความถี่ของรอบของเขาเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง รอบต่อนาทีซึ่งโหมดการทำงานเนี่ยต้องบอกก่อนว่าโหมดการทำงานของเขาเนี่ยแอบลองกดเล่นดูแลทุกคน ก็คือสามารถกดเปิดกดปิดจากตรงนี้ได้เลยนะคะแม่ๆแล้วก็ปรับได้ทั้งหมดเนี่ยสี่โหมดด้วยกันก็คือ massage mode เนาะหรือว่าโหมดนวดกระตุ้นนะนะก็คือปรับได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลเก้ากันไปเลยทีเดียว อันนี้ก็คือปรับได้เลยเต็มที่ของเราเนาะแล้วก็มีโหมด two in one นั่นก็คือเป็นโหมดที่จะช่วยเรื่องของการกระตุ้นน้ำนมเนี่ยแปดครั้งนะคะก็คือเป็นการดูดแบบสั้นๆแบบตึ๊ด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 เนี่ยแปดรอบแล้วก็ดูดยาวหนึ่งรอบแบบนี้เนี่ยจะช่วยทำให้นะคะน้ำนมเนี่ยไหลเวียนได้ดีมากๆเลยโหมดต่อมาจะเป็นโหมด expression mode หรือว่าโหมดดูดน้ำนมนั่นเองนะตัวนี้ก็คือสามารถใช้ได้ยาวๆเลยเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็โหมดสุดท้ายโหมดที่สี่ของเรา นะคะโหมด Double Frequency Mode นั่นเองก็คือจะเป็นโหมดที่รีดน้ำนมเอาไว้ใช้ช่วงสุดท้ายตอนประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีสุดท้ายเนี่ยก็คือใช้โหมดเนี้ยยาวๆเพื่อให้น้ำนมเนี่ยเกลี้ยงเต้าได้เลยอะไรเลยนั่นเองเนาะดีงามมากทุกคนโอ้ยเห็นแล้วแบบว่าอยากจะลองใช้มากๆเลยแล้วก็ในกล่องของเขาเนี่ยไม่ได้มีมาเพียงแค่ตัวเครื่องนะคะจะยังมีเนาะก็คือจะเป็นสายชาร์จมาให้ด้วยก็คือเป็น wall charge แบบนี้เลยเนาะมีฝานะคะเอาไว้ให้ใส่นะปิดขวดเช่นแบบว่าปั๊มนมเสร็จแล้วเดี๋ยวรอเอาไว้ให้ลูกทานต่อเราก็เพียงแค่ปิดขวดแบบนี้ได้เลยแล้วก็ขวดตัวนี้ของเขาเอง Attitude Mom พึ่งนะคะอัปเกรดตัวใหม่มาเป็นขวดสีชาแบบ พี พี เอส ยู เพราะฉะนั้นเนี่ยทนความร้อนได้ดีใส่เครื่องนึ่งได้ใส่เครื่อง ยู วี ได้ทั้งหมดเลยสำหรับขวดนมตัวนี้ของเรานะทุกคนแล้วก็ยังไม่หมดเขายังมีตัวซิลิโคนมาให้ด้วยเผื่อแล้วแต่ใครว่าแบบว่าขนาดนะคะเต้านมของคุณแม่แต่ละท่านเนี่ยจะไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาให้มาทั้งไซส์ สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบแปด มิลลิเมตร เลยนั่นเองนะก็คือเลือกใช้ได้เลยใครแบบว่ามีขนาดเท่าไหร่นะคะไม่ต้องไปซื้อเพิ่มแล้วนะสำหรับรอบนี้รอบนี้ก็คือสามารถแกะเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยเนาะอย่างแม่หยกเองตอนนี้ยี่สิบแปดก็คือใส่ไซส์ยี่สิบแปดลงไปแบบนี้ได้เลยแล้วก็ใส่ประกอบกับขวดได้เลยทันทีนั่นเอง
แอบมาแชร์เทคนิคการใส่กรวยให้ประสิทธิภาพการทำงานเต็มร้อยกันนะ ทุกคนแอบสังเกตตรงนี้นะคะ ก็คือจะมีเป็นทรงครึ่งวงกลมตรงนี้เนี่ยกับตรงนี้ใช่ไหมเราจะต้องใส่ให้อยู่ตรงที่เดียวกัน หลังจากนั้นเนี่ยพอเราใส่ตรงฐานเสร็จแล้วเนี่ยค่อยๆรีดขอบข้างๆเข้ามาเรื่อยๆนะทำให้กรวยเนี่ยแนบสนิทนะจะสังเกตได้เลยว่าตัวขอบกรวยเนี่ยก็คือจะกดเข้าไปชิดทุกด้าน พอกดเข้าไปชิดแล้วเนี่ยแปลว่ากรวยเนี่ยแนบสนิทแล้วก็คือจะป้องกันเรื่องของกรวยหลวมด้วยนั่นเองค่ะ
ซึ่งรอบนี้เนี่ยต้องบอกว่าแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยให้ความจุมาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ก็คือจะนอนปั๊มได้เนี่ยประมาณ สามถึงสี่ รอบปั๊มกันเลยทีเดียวอ๋อลดนะเอาจริงทุกคนคือแม่หยกเห็นแล้วรู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ย baby คลอดออกมาตอนนี้เลยได้ไหมอยากลองใช้แล้วเอาจริงๆนะสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อนะคะเจ้าเครื่องปั๊มนมนะคะตัว Sleep Well ของเราเนี่ยจะต้องแอบบอกก่อนนิดนึงว่านะคะราคาเนี่ยเวลาซื้อเนี่ยจะเป็นราคาต่อหนึ่งข้างนะก็คือตอนแรกก็แอบสงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมถึงแบบขายเป็นข้างอ๋อได้คำตอบแล้วเพราะว่าแบบเพื่อนหยกบางคนน่ะก็คืออ่ะเป็นให้ลูกเข้าเต้าเราก็คือแบบปั๊มไปข้างหนึ่งให้ลูกเข้าเต้าข้างหนึ่งนอนสบายๆแต่คุณแม่บ้านไหนที่เป็นสายปั๊มล้วนหรือว่าเป็นสายแบบแกดเจิตอย่างแม่หยกเนาะมีสองข้างไปเลยเอาให้อุ่นใจนั่นเองนะสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อเนี่ยก็สามารถติดตามตามช่องทางตรงนี้ได้เลยนะคะหวังว่าตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตัวช่วยดีๆสำหรับคุณแม่ทุกคนเลยที่ให้นมเนาะวันนี้แม่หยกเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะให้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยได้ตลอดรอดฝั่งตามที่ตั้งใจไว้เลยนะเดี๋ยววันไหนเนี่ยแม่หยกลองใช้แล้วเดี๋ยวจะแอบมาเล่าความประทับใจให้ฟังอีกรอบแล้วกันว่าใช้ออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างแต่แน่นอนเลยต้องเป็นเครื่องปั๊มนมที่ยืนหนึ่งในใจแม่หยกแน่นอนสำหรับตัวนี้นะคะเพราะว่าสะดวกมากจริงๆอ่ะใครอยากตามไปตามตามได้เลยค่ะ